ได้พี่ได้ได้
โอเคถ้าเกิดเจอแกะเดี๋ยวมินบอกให้พี่พี่จ๋าไอพี่แบงค์ล่องหนให้นะ
ไอ้แกอีโมอีโมมาหาพี่
เดี๋ยวมินจะฆ่าแกะให้
ผมอยู่กับแมวแกม
มินเจอแกะมินเจอแกะ
อยู่กับแมวแกม
แกะตัวไหนวะไอ้เหี้ยเอ้ย ใครวะเนี่ย
มินเจอแกะมินเจอแกะ
เดี๋ยว เดินตามหลังแมวแกมไปแล้วพี่ เอ้ยแมวอยู่ข้างผมข้างผม พี่แบงค์พี่แบงค์พี่แบงค์ ล็อกแล้วพี่ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อก เจ็บไปหนึ่ง
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเข้ามาสองตัวเข้ามาสามตัวขนมบิน
ไออีโม อีโมมาอีโมจิอีโมจิมาอีโมจิมา เฮ้ยยังไปแหวงหลังแมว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 พี่แบงค์พี่แบงค์ มินพี่ต้องปล่อยเองวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่แบงค์มาพี่
เขาสามตัวขนมบินไม่ลงเขาบินไม่ลงเขาบินไม่ลง เขาบินไม่ลง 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 บินตัว
พี่มาร์ค
เอาไปมัน
บินตัว
พี่มาร์คพี่มาร์คตีไม่ได้ลงอ่ะ
พี่แบงค์เจอตัวเดิมพี่แบงค์
พี่พี่ บินมาแล้วบินมาแล้วบินมารวมกลุ่มแล้วบินมารวมกลุ่มแล้ว บัฟให้แล้วบัฟให้แล้ว พี่ข้าวตายพี่ข้าวตาย
อ่าโดนตะกรรมอีกแล้ว
เอา ชิบหาย ข้าวตายก็จบแล้วสิ นี่
ไม่ล้มอ่ะเฮ้ยล้ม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 ไม่ล้มอ่ะ โอเคพี่เดี๋ยวเราเอาข้างหน้าก่อน เฮ้ย พี่แบงค์ผมว่าเราต้องเอาข้างหลังละ
ข้างหลังข้างหลังข้างหน้าข้างหน้าพี่มาร์คข้างหน้าพี่มาร์ค
ล็อกล็อกได้พี่ล็อกได้ละล็อกได้ละ อุ้ยแรงว่ะเก้าร้อยเลยเหรอโอ้พี่เบสหมดว่ะโทษที
หายแล้วพี่จ๋าตาย ตายคู่อ่ะ
บ้าไปแล้ว
ที่เราห้าเราห้าไม่เป็นไรเราได้อยู่เราได้อยู่
สู้ดิสู้ดิ พี่แตก
ท่าน
แม่
จ๋ามาสี่ตัว
แบงค์แบงค์หนีพี่แบงค์
พี่ถอยก่อน
แบงค์หนีก่อน ปีศาจชิบหายเลย
ถอย
ทีนี้แม่งโคตรปีศาจเลย
แล้วถอยก่อนแล้วถอยก่อนแล้วถอยก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวกันวะเดี๋ยวกันวะเนี่ยอีโมนดิอีโมจิเดี๋ยวเอ้ยมาแล้วมาวิ่งตรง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 มา ตรงมา
เตรียมตัวไฟเตรียมตัวไฟเตรียมตัวไฟ
เอาพี่มาร์กก่อนนะ พี่แบงค์ผมล็อกแล้วพี่
ได้
ต้องพอโวมินต้องพอโว
โอ้โหโอ้โหใครโอ้โหใคร
ได้วะ เป็นโอ้โหแล้วเดินแล้วเดินหนีแยกกันแบบ
ก่อนก่อนก่อน คอนติว่าคอนติว่าถอยถอยถอย
เดี๋ยวเลยจ้ะพี่พี่แบงค์วนวนซ้ายมาได้ปะวนซ้ายมาเข้าตามผมอยู่
ได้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 
เข้าตามผมอยู่เข้าตามผม
เซอร์ไพรส์เลยนะพี่แบงค์มีอันนั้นไหม พี่แบงค์เขาตามเรามาสองคนว่ะ พี่แบงค์คิดว่าเราสู้ไหวไหมสองคน
ผมอีโมอยู่ผมอีโมอยู่เฮ้ยมาดักเข้าดักเข้าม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 ามาดักเข้ามาดักเข้า เอาเอาเอา
อ๋อ ตายตายตาย
ชิบหายละไปตาย
พี่มาจะตายพี่มาโคตรเจ็บเลย
มีมีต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 ีมาตัวนี้มีตีมาตัวนี้มีตีมาตัวนี้ เข้ามาแล้วว่ะ
ได้ได้
ทัน แบงค์ก่อน
แกะก่อนดิ หาแล้ว
Nope. โอ้โห มีหูแมวอ่ะ โอ้ยพันสามเลยเหรอ
โอ้ ทีเดียวหายติ๊ตี้
พันสามเลยเหรอ โคตรมหาแมว
เฮ้ย
Nope. โอ้โห
จริง